อ่าก็ตอนนี้เราก็มีระบบออนไลน์เนี่ยอย่างที่พี่เดี๋ยวพี่เข้าฟังทุกวันแล้วพี่รู้ละ
เออใช่ไงเพราะระบบออนไลน์มัน work อยู่แล้วไงใช่ไหมฟังบ้างไม่ฟังบ้างเพราะอยู่ในหัวเราอยู่แล้วแล้วถ้าลูกทีมเราจะฟังก็ฟังกันไปก็ไม่ไม่เป็นไรไงแต่เราเหมือนกับมันมันสุดแล้วเราจะไปนั่งโอ้โหอะไรมัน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 ไม่มีเวลาที่จะไปไปนั่งนานๆในห้องอ่ะ
อ่าอ่าโอเคได้เลย
อืม คือเวลาว่างมันเยอะแต่เราจะเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นไปมากคือไปนั่งนั่งดื่มนั่งสังสรรค์อะไรเพราะทุกวันนี้ผมผมผมมีแต่เวลาหนุกหนาน
เออเกษียณแล้วเนาะ
เออ เรื่องเรื่องรู้จักเออเพราะเราเราตอนนี้เปลี่ยนสถานะเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาบริษัทแล้วมัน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 จะไปนั่งแบบนั้นนานๆแต่เรื่องคุณรู้จักคนเนี้ยบอกเยอะมากทุกแทบทุกทุกหน่วยงานบอกตรงแค่นั้นแหละ
โอ้เยี่ยมเลย
เออ
นี่ก็คือ
แล้วเขาก็จะดึงกันเข้าดึงเขาดึงกันเข้าเป็นสายแหละบอกตรงดึงเข้าเป็นสายโดยที่ผมไม่รู้จักด้วยว่าคือที่มาที่ไปแค่นั้นแหละถ้าถ้าผมผมทำนะถ้าทำแล้วจะไม่รู้เลยว่าเพราะเพราะไอ้ต่อยอดไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียก
<laughs> อ่า
upline upline จากผมเนี่ยคือเขาจะไปใครเขาก็มี connection เยอะผมบอกแต่ละคน
อืมอืม
นี่แหละเราไม่สามารถรู้ได้ได้ด้วยเกิดหลักพันหลักหมื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้ยปวดหัว
นั่นแหละครับ
อืม
คือคือระระบบเนี่ยมันจะมันจะเก็บข้อมูลไว้ภายใต้สายงานเราหมดเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นได้แต่แต่ถ้าแบบโอเคคุณไม่จำเป็นต้องต้องเวลาเราเขาไปเข้าประชุมต้องไปทุกครั้งเนี่ยได้ผมผมทำได้มีปัญหาเรื่องหาหาหาสายหาคนทำเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเพราะใครฟังถ้าคนที่คิดอย่างที่พี่ตะวันเขาบอกมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็จะเข้าใจได้เร็วเขาต้องต้องสมัครแน่นอนเกินเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอ่อแต่แต่แต่ปัญหาผมก็ติดตรงนี้แหละผมไม่สามารถที่จะพา
อ่า
กลุ่มคนเนี่ยไปไปนั่ง
โอเค อันเนี้ยมันเรียกว่าจุดอ่อนจุดอ่อนจุดแข็งพี่พี่ก็เอาจุดนั้นแหละจุดแข็งของพี่อะส่งมาเพราะว่าเรามี
ไปไปสัมมนา แนะนำได้แนะนำนอกจากเขาก็บอกเนี่ยเนี่ยลูกพี่ใหญ่ไปเนี่ยคุณวิเชียรเขาพาไปได้เลยใช่ไหมอยู่ก็อยู่สายเขาจะดำเนินการแทนเองโดยไม่ต้องมีผมไปหรอกใช่ไหมผมก็มีหน้าที่แบบเออหาสายงานแบบนั้นได้กว่าเพราะผมผมจะเป็นไปห้องนานๆผมผมเบื่อแล้วไงมันมันนั่งแบบนั้นมันมันมันไม่มันไม่ไม่
ใช่ จบ ถูกถูกต้อง เยี่ยม อ่าโอเค โอเค <laughs> เข้าใจแต่ก็โอเคอะแต่พี่ก็พี่เข้าหลายรอบแล้วพี่รู้แล้วขั้นตอนรู้ก็โอเคละถ้าพี่เข้าใจแบบนี้ทุกคนเข้ามาเหมือนพี่ได้หมดเลยก็คือเข้ามาเรียนรู้ทุกวันมาแบบเนี้ย
สำหรับตัวนะ ครับมันมันอยู่ในหัวหมดเปิดเดี๋ยวก็มันคำเดิมๆซ้ำแล้วมองทะลุแล้วแต่ผมติดตรงที่ผมไม่สามารถที่จะไปนั่งประชุมเนี่ยอย่างที่เอ่อเอ่อบริษัทแม่เนี่ยได้ได้ได้คือได้อยู่แต่ไม่สามารถที่ไปได้ทุกครั้งแน่นอนแค่นั้นบอกบอกตามตรงไปไม่ได้ทุกครั้งแน่นอน
ได้ไม่มีปัญหาไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวเราแก้กันแก้ปัญหากันได้
ผมผมผมไม่สะดวกจริงๆผมบอกตรงแต่เราเข้าใจเราศรัทธาอยู่แล้วแต่เราไม่สามารถที่ไปได้ทุกครั้งแค่นั้นแหละ
อืมอืม โอเคไอ้ PowerPoint ที่ผมส่งไปให้เปิดได้ไหม
ครับ โอ้ยังยังไม่ได้ดูเลยอืมยังไม่ดูแต่เพราะผมส่วนใหญ่ก็ฟังในอบรมไปก่อนเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็ศึกษาไปตามที่เขาอบรมก็ดูบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็คือเข้าใจเพราะผม
เพราะ ถ้าเขา
จนผมบอกว่า
เขาเปิด
จนผมคิดว่าผมจะสมัครไอ้ไอ้นี่เนี่ยไอ้สิบห้าไอ้ชั้นแล้วเนี่ย
อ๋อ
เออแต่ผมก็เออ
อ่าโอเคถูกต้อง
อืม
อ่าวันไหนพี่พี่พี่แจ้งผมมาพี่จะสมัครออนไลน์หรือไปเปิดที่บริษัทเพราะว่าเอ่อเอ่อตำแหน่งนี้เขาเรียกว่า site เนี้ย site Platinum เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปหล่อๆเท่ๆส่งมาด้วยเลย วันที่พี่สมัครเพราะว่าเดี๋ยวท่านประธานเขาก็ประกาศแล้วก็ใส่เอ่อไอเนี้ยเขาจะส่งตำแหน่งให้พี่แล้วก็มันจะมีภาพสวยมากเห็นแล้วสวย
อืม ครับ
ครับ เนาะเอาภาพหล่อๆเท่ๆมาเลยนะเอาภาพแบบใส่สูทมาเลยนะ
อืมอืมโอเคเดี๋ยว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 ก็ได้แต่แต่ก็บอกคุณวิเชียรตามนี้คือคือ หลังจากที่ผมได้ฟังในจริงผมว่าอย่างที่คุณวิชวนมามาห้าหกปีแล้วแต่ผมรับรู้ทุกอย่างเนี่ยแต่ผมผมบอกบอกโอ้ยแต่เลยมันจะเป็นงานเหมือนพวกอะไรล่ะสมัยก่อนแอมเวย์ก็มีคนพาไปนี้ไปนั่งผมเบื่อจริงไปนั่งฟังในอะไรพวกเนี้ยในห้องโถงห้องลงคนสี่ร้อยห้าร้อยโอ้ยเบื่อมาก
<laughs> เออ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 อันนั้นมันเออมันสมัยเมื่อก่อนเนาะมันคือการขายสินค้าแต่ตัวเนี้ยมันเป็นสินค้าเป็นบริการสินค้าจำเป็นไง
เออ อ่าใช่ใช่เข้าใจมันคนละอย่างมันยุคออนออนไลน์มันก็โอเคสะดวกเรา
อืม
เออคือคือเราไม่พร้อมที่จะไปด้วยตัวเองไงคือบางทีเราเบื่อเบื่อการเดินทางด้วย แบบนั่งดื่มนั่งกินจิ๊บกับกับน้องนุ่งเพื่อนฝูงมันสนุกกว่าไงเออนั่นแหละผมก็เลยจะไปนั่งเสียเวลาสองสามชั่วโมงอยู่ในห้องโอ้โหเครียดเลยผมบอกตรง
ได้ โอ้เยี่ยมเลย